มันแม่นบ่เจ้าเบิ่งกันนะ
แม่นตัว
เบิ่งกันนะ
โอ้โห
อันว่าหันคือยืนสาบลาบอยู่ อันมีแต่ผู้เฒ่าๆก็ยังมีข่อยผู้เดียวว่าเฒ่าปานใด
อันนางเอกบอกแค่นี้
จ้า
อันนางเอกจะได้มาเฒ่าคักแท้
อันมีแต่ผู้ว่าเฒ่าเฒ่า
เออ
เฒ่าจังไหน เป็นแต่ย่ำข่อยเป็นแสบเป็นเสาสิตายเขาก็ไปจ้าง ไปจ้างย่ำเฒ่าว่าก็เฒ่าทุกคน
โอ้ย
โอ้เมนบ่พี่น้อง
ว่าน้องสิก็เปลี่ยนเนาะ ปัดตอนไปจ้างตอนในรูปโปสเตอร์มันคือบ่เป็นแท็กซี่คือเป็นผู้งามๆอยู่
สิเอาหนาจังซี่บ่มาไทยให้คนเบิ่งมาที่ใดงานพองาน
เอาตัวพี่ตัวน้องตัวสัตว์มาอยู่นี่
โว้ยแต่ว่าตัวที่ใดเงิน โอ้ยข่อยจะมาปวดขาหาเก้าอี้มาข่อยนั่งเป็นหยัง
เอาถ้าจะล่ำยกกับสีนั่งแหละทีเดียวนี้
เบาหวานข่อยที่คืนนั่นน่ะ
โอ้ย เอาล่ำล่ำมาพี่น้องฟังจักก่อนกันนะ ขอเก้าอี้จักตัวเนี้ยนักเอกไว้เบาหวานขึ้น เอานัง
แล้วมาบัดนี้ย้อนก้าวสีสาไทยแก้วไอ้ใจทวิน
สวดสวดจะบาทนะพี่น้อง
ไปสนม
ฟังกับโลดเสียงกันละสิรับดีจักสีเลยน่ะ
เอา
พวกเงินเพิ่นรับว่าอันปานนี้ดอกก็เสียง โอ้ยผาแดก มันบ่ทันได้หอดคิ้วผาแดกได้เดี๋ยวนี้ เขาลำเลียงนั่งไอ้ซื้อ
แล้วคนทั้งหลายก็มาเฝ้าปรึกษากันจนเอาวัง เสด็จไปในวังพญาของพ่อเจ้ากำลังเว้ากล่าวจา
ก่อนนี่ละก่อนนี่ละ ก่อนนี่ละเราได้ ศิลปินมรดกอีสานก่อนนี่ละ ฟังพี่น้อง
แล้วไปเว้าน่ะ
นะ
สิจ้างมาฟังหรือสิจ้างมาเว้าแข่ง
ไปกันย่องเจ้าย่านเพิ่นบ่หูจ๋า
โอ้ยเป็นมันมืดบ้านบ่บ้านอันนี้
บ่ละ อาล่ำแม่ล่ำ
เศร้าเว้าบ้านเขาสิลำ หอดใจเราบ่ดี
มานั่งไงเหรอ
หอดนั่งไง มาเว้าง่าย ขอเดชะกันระยะลูกผู้น้อยพร้อมทั้งหมู่สาวสนม
รับไปเลยเด้อข่อย
มาโฮมกันอยู่ในวังได้นางยายเป็น
รับไปเลยเด้อแม่ข่อยบ่บ่ดอกข่อยได้นั่งฟังแซ่บๆคือพี่น้องตารางเนี่ยรับไป
เป็นแม่อย่างกระดอกกระเดียเท่ศูนย์แล้วมันนี่ศูนย์แล้ว
เอาศูนย์
มาล่ำหัวปอดมันดอกสิมาล่ำยากปานนี้
เอาคือล่ำหน่อยเถอะ
น้อยจกสิมาล่ำคมไหนก็เว้าแข้งเว้าแข้ง
เอาข่อยก็ย่องเจ้า เอาคันสกัดร้องเพลงสู้พี่น้องฟังแซ่นพอจะฟ้อนแล้ว
แข้งหยังอีก
เอาเพลงเก่าๆคือพี่น้องนั่งอยู่หั่น ร้องได้กี่บอก
ฟังเพลงเก่าๆเป็นโบราณ
มันมาฟังล่ำคือมาล่ำเบียร์ยังขีบเหรอทั้งนี้
เอาจังสี่ซา
จักไหน
ขี่รถมาทาง
เออ
หน้าข้าเจ้าผมมีน้ำ
เป็นหยัง
แห้งแห้งมีแต่หญ้า
โอ้ยจะไปบอกขักเนาะ
บ่คักยังไงคือมันข้าเจ้าใส่หญ้าคือมันทางพี่กินหญ้าบ่ จังได้จังเอาหญ้าไปวางแท่นเขา
มันในหญ้ามาน้ำพันเขา
พันกับพันโพดพันเกิน
เพิ่นมาบาจังซั่นได้บัดนี้
ว่าจังไหน
เกี่ยวไปโลดหญ้ากับเขามันราคาเดียวกันล่ะเพิ่นว่า
สะอดเขาสื่ออีเมตัว กันไม่ได้แก้ขึ้นมา
เอาลองอย่าเบาดู
เอาจังที่สิร้องให้ฝนตก
ห่วยคือว่าจังซั่น
ตกไม่ดีซะละ
จะได้ล่ำต่อสิร้องฝนตก
เพลงฝนเดือนหก
เออ เอาจากดนตรีหนูมาเพิ่นแหน่
ขึ้นเล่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  ไปงานไหนก็บอกงานนั้นให้ทุกมาคุยหน่อยบ่จื้ออย่างเอาหรอก
ไปลอง ลองเป็นแต่ถ้าแตกว่าต้องตะล่ำกันในแต่ละเครื่องนึง
โอบโอบ โอบโอบอย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพำพำโอบมันก็แล้ว เป็นอย่างเดียว เป็นอย่างจะมาเอาน้ำใส่คนเนี่ยมันยังชุ่มอยู่นี่
ฝน เอากัดอย่างเขาเดือนหกฝนก็ตกพับพั
โอ้ยตกกระตกโพดตกเกินเปียกหมดแล้วเป่าพิวพิวในเพลินก็ได้บ่ต้องมาเป่าคักปานนี้
พอเรีย นมิวสิกใส่เพลงกันดิ
สีกะสีกะใจห่างๆ
เอาเจ้าบ่เคยฟังเพลงดิมันต้องมีนางเอกมิวสิก
มีอยู่มันเนี่ยบ่เป่าน้ำปานนี้
ตีเอาไม่สั่น
เอาเพลงเก่านั่นแหละอาจารย์
เอา
โอบโอบ โอบโอบอย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพำพำกบมันปอรอบงึมงำ พูดแล้วพูดแล้ว มันเป็นอย่างที่มันก็หลอกกันเนี่ยที่ว่าบ่รู้เรื่องเดียว
เอากันนะ
เปียกเหมือนละคนมันเก่งมาหลอกกันนะเป่ากันนะ
นางเอกมิวสิก
มันเป็นอย่างแท้แท้ ลอง
ห้อย เอาเพลงใหม่ว่าได้ตี
บ่เพลงนี้แหละมันยังเป่าน้ำ
คอยร้องว่าได้เพลงเก่าปานนี้แม่
อย่างเขาเดือนหกฝนกระตกค่ำค่ำ
โอ้ยเราผู้ใดสิจื้อได้ข้าวหนึ่งข้าวเดียวเนาะเอาลองเบิ่งกันนะ
ที่คอยแล้วไป หลอกกับเมเกม
โอ้ยอย่าไปเป้าไกลๆก็ได้ดอก อย่างเข้าเดือนเจ็ดไปเก็บเห็ดอยู่กลางโคงบ่มีอย่างเงี้ย จักว่ายัง ผู้ใดแปลได้เว้าสู้คอยฟังกันพี่น้องฟังบอกจากคนได้หัน
แต่ยังว่าเดือนหกเดือนหก
ไปเดือนใดเสียบ่
เดือนเจ็ดเมมึงกี่
คอยไกลที่
ยางเขาเดือนหกฝนกระตกพัมพัม
ตี พวกกันยังว่าคนหลอกว่าได
ร้องมันได้บัดนี้
เอาไม่กันนะเอาไม่กันนะ คนหลอกว่าไดจะมาบังคับให้มันได้จังเดียว แต่ก่อนรับก่อนนึกว่าแกอยู่3 เดือนพุ่นแม่ มาสั่งเถอะเนาะ โอ้ยอย่างเข้าเดือนเก้า มาก็ดาวงับงับ ยังเหี้ย อีหยังก่อ โอ้ยนายกวิสัยเรามาแปลกไปได้ไปอย่างเนาะ ว่าหยังก่อนเดี๋ยวนี้
ตายน้ำแล้วกูบาด ก็ยังว่าเดือนหกเดือนหก
เอาเดือนหก
ครูได้สอนมึงเดี๋ยวนี้
พูดดิ
บอกนักเรียนกศน
หาว่า
อย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพัมพัม
อย่างเขาเดือนหกฝนก็ตกพัมพัม
เออ
โอ้ยสำนีนั่นติ
ร้องมันได้
เฮ้ยเอาไม่กันนะอาจารย์นั่นเลยตี ว่าจิจื้อได้ยี่ดอกป่ะนี่ อย่างเขาเดือนหกฝนก็ตกพัม เดือนหกเนี่ยเดือนหกเนี่ยลองซอยไปเนี่ยอย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยปล่อย
เนี่ย มึงที่มาหลอกกับแม่แกมึงกี่ คำย้ำน้ำกูเลี้ยงหลายๆมันคือบ่หลอกได้ น้ำกูนี่สิยังเขาเดือนหกเองย้ำนี่ กูเล่าละมึง
เอาคอยจะร้องถือปานนั่นตัว
ถือแล้วกูมือน้ำแล้ว เอ็ดเอาเปรียบพระโลพระงาน
เอาเปียปองใด จะของร้องเพลงว่าถืออีก
จะได้ที่ อย่างเขาเดือนเจ็ดอย่างเขาเดือนเก้าแม่มึงกี่ น้ำเมื่อเด้ออย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพัมพัม
โอ้ยเจ้าว่าเข้าใจเพลงเจ้าเปือ
มึงละปึก
อย่ามาเบา
นับทั้งหาทั้งเสียบ่บุนี่
ยภาษานับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยังสิพ่อ
เอาจังสิ
เอาจังไหน
ก็จะพาขาบักนี้ใส่ข้างหน้าเวทีแก้แค้น
โอ้ยจะปฏิเก่งคักเนาะ
นับแต่1ฮอด10
เออ
ผู้ใดลง10ผู้ใดถือตีหัว เอาวะ
ผู้ใดลง10ผู้นั้นถือตีหัว
เออสมมติว่ากูลง10กูก็ตีหัวมึงเป้าจังสิ
เทีย
อันมึงลง10กูก็ตีหัวเป้าจังสิ
สองเทียนเหรอนะ
ชื่อใดบ่
เทียได้เอามา
อวดกูเม็ด
ของข่อยได้ข่อยไปเอาน้ำมากินคัก
เอากูเก่งนะปอนใส่ละแนวตีข่อยบัดนี้เก้าอี้นี่บ่คือหลังรถ
โอ้ยก็สิโพดดอก มา
ได้แล้วได้แล้ว
มานับให้มันแล้วมาทัว
เออรถโรงพยาบาลไปลูก
แม่
ฮะ
เอาขวดเดียวกันนี่ก็ได้ดอก
บ่บ่ทันใจ
ขวดเบียร์กูได้หั่นน่ะ
เอาขวดเบียร์แล้วขวดเปล่าซื่อๆดอกเขาบ่แพงดอก
โอ้ยขวดเปล่ามันก็แตกย้อนด้วยเนี่ย
แต่กับขวดซื่อๆมันสิแพงหยังก็เดียวเท่านี้
โอ้ยบ่บอก
เอานับ
หนึ่ง
นับสอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
10
สิรอดบ่ตัว
อ๋อสวดๆนะคะ
สวดสวดเนี่ยเขาเล่นว่าได้แล้วเป็นบาท
เวลาเร็ว
ฮะ
มันหมดเวลาเลยเขาสิมาอันนี้แล้วบัดที่นี่มีแนวของ
โอ้ย
เชิญนะคะ
ให้เขาขี่รถไม่ได้หยามาเล่นซ้ำนี่แหม่
เอาไว้ติดต่อใหม่จากเมืองใหม่นะคะ โอกาสหน้า
สิบ่ชาติหน้าข่อยเห็นเฒ่าข่อยสิบ่ตายก่อนจะบอก
ตัวหอดปีหน้าแล้วสิได้มาน้ำมูติ
มาแห้งขังแห้งเถ่าแห้งขัง สมาคมหมอลำกาฬสินธุ์
ขังอยู่หันแล้วขันแล้วเรามาน้ำมูแต่เบาหวานแต่โรคเก่า เอาสวดสวดเล็กๆน้อยๆจากทีมตลกพี่น้องเอ้ยเวลามันหน่อย
อาจารย์ตัวไปหัวปวดมันมาขัดตลกข่อย
จะว่ามันจากคณะอยู่นี่
แปดคณะกระช่างหัวปวดข่อยเล่นเพราะอะไร
17 คณะ
อาจารย์หญิงหญิงใส่ขวด
เอาให้พี่น้องฟังเตยมวนต่อตลกเข้ากับสิ